EP แรกนี้นะคะก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของสถิติและข้อมูล ใน ภาคเรียนนี้นะคะ คุณครูจะสอนแค่เรื่องสถิติและข้อมูล แล้วก็ พานักเรียนทำแบบสำรวจนะคะ สถิติคืออะไร สถิติเป็นศาสตร์ที่ใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศ แล้วก็กระบวนการทางสถิติช่วยในการสรุปผลนะคะ ตัวอย่างสถิติในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น การพยากรณ์อากาศ นะเขาก็จะเก็บสถิติมาเรื่อยๆเนาะ การทดสอบประสิทธิภาพของยารักษาโรค เขาก็จะเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆว่าเฮ้ยยานี้ใช้ครั้งที่1เป็นยังไง ครั้งที่2เป็นยังไง ครั้งที่3เป็นยังไงก็ว่ากันไปนะ การทำการตลาดสำหรับการประกอบธุรกิจ การสำรวจความคิดเห็นหรือการทำโพล อันหลังสุดเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะคะ ที่เป็นศาสตร์ของการเก็บรวบรวมข้อมูล ไปเก็บข้อมูลความคิดเห็นของคนอื่นๆเขาว่าเขาคิดเห็นยังไง รู้สึกยังไง รู้สึกแบบไหน แล้วก็ เอามาสรุปรวมให้ทุกคนได้ดู เพราะฉะนั้นสถิตินะคะ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเลย คราวนี้มาดูความหมายของสถิตินะคะ สถิตินะคะเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาข้อสรุปจากข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และนำไปอธิบายหรือตอบคำถามอีกปรากฏการณ์หนึ่ง โดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้นซ้ำๆของปรากฏการณ์นั้น การวิเคราะห์ข้อมูลจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือการวิเคราะห์ขั้นต้น การวิเคราะห์ขั้นต้นนี้เป็นการอธิบายในลักษณะแบบกว้างๆ เรียกว่าเป็นสถิติเชิงพรรณนานะคะ สถิติเชิงพรรณนาจะไม่ได้เจาะลึกเจาะกลุ่มก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ กับการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง เพื่อเอาไปอ้างอิงข้อมูลทั้งหมดจะเรียกว่าสถิติเชิง อนุมานนะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีสถิติอยู่2อย่างก็คือสถิติเชิงพรรณนาและสถิติเชิงอนุมานนั่นเอง ฉะนั้นมาดูกันว่าสถิติเชิงพรรณนา เป็นแบบไหนมีอะไรบ้าง สถิติเชิงพรรณนานะคะ เขาจะใช้วิธีการสรุปข้อมูลด้วยการวัดแนวโน้มสู่ส่วนกลาง และการวัดการกระจายตลอดจนการแจกแจงความถี่ของข้อมูล แล้วนำเสนอผลด้วยตารางหรือแผนภูมินะคะ ส่วนสถิติเชิงอนุมานนั้นนะคะ เขาจะเลือกตัวแทน อันนี้คำว่าเลือกนะคะ เลือกนะคะ อย่าอ่านเป็นอย่างอื่นนะจ๊ะเด็กๆ เลือกนะ สถิติเชิงอนุมานนะคะ เขาจะเลือกตัวแทน ตัวแทนในที่นี้ก็คือเราเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะ จากข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดก็เรียกว่าประชากรนะคะ ยกตัวอย่างสถิติเชิงอนุมานนะคะ ก็คือสถิติเชิงอนุมานในความคิดและในคำพูดของคุณครูนะคะ ครูจะบอกตลอดเลยว่าสถิติเชิงอนุมานคือการเหมารวม เราไม่รู้หรอกว่าทุกๆคนเขาคิดเห็นยังไง แต่ละคนคิดเห็นอะไรบ้าง แต่เรารู้ว่า คนบางคนในกลุ่มนี้ นะคะ คนบางคนในกลุ่มนี้เขาคิดอย่างนี้ แล้วเราเอาไปสรุปว่า เพราะฉะนั้นทุกคนในเนี้ยต้องคิดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน มายกตัวอย่างนะคะ เรื่องสถิติเชิงอนุมาน ก็อย่างเช่น เขาอยากรู้ว่า ประชาชนไทย คนไทยเนี่ยนะคะ คนไทย โอ้ย อากาศมันเย็น ลายมือก็เลย สวยไปหน่อย เดี๋ยวเขียนใหม่นะคะ คนไทย คนไทย พอใจ ในการ ทำงาน ของ รัฐบาล แค่ไหน ในรอบปีที่ผ่านมา เนี่ยคำถามในลักษณะนี้นะคะ มันก็จะเป็นในเรื่องของการทำโพลนะคะ คนไทยเนี่ยมีความพอใจในการทำงานของรัฐบาลแค่ไหนในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีแห่งโควิดด้วย เขาก็ทำอะไรออกมา เขาก็ทำแบบสำรวจออกมา เขาก็ทำแบบสำรวจออกมา แล้วส่งไปให้คนไทยถาม ให้ประชากร ให้คนไทยนะคะ <laughs> ให้คนไทยทำ นะคะ เขาก็ส่งไปให้คนไทยถาม ทีเนี้ยคนไทยมีกี่คน คนไทยมีกว่า 70 ล้านคน ถามว่าเขาจะถามทั้ง 70 ล้านคนไหวไหม ถ้าถามไหวทั้ง 70 ล้านคน ทุกคนทั้ง 70 ล้านคนเข้ามาตอบ แต่การวิเคราะห์ข้อมูล โอ้โห มันเยอะมาก ไม่ไหว ไม่ไหวนะคะ พอมันไม่ไหว เขาก็เลือกมาเป็นแค่เอาคนไทยบางคน ให้คนไทยบางคนทำ นะคะ ให้คนไทยบางคนทำ แล้วก็กำหนดมาว่าจะเอากี่คนดีนะคะ จะเอากี่คนดี ถึงจะเหมาะสมนะคะ ทีเนี้ยดังนั้นนะคะ ไอ้คนไทยทั้งหมดน่ะ อันนี้ไอ้คนไทยทุกคนเนี่ย ไอ้คนไทยทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่ากลุ่มประชากรนะคะ เรียกว่ากลุ่มประชากร แต่ไอ้คนไทยบางคนเนี่ยเรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง คนไทยบางคนเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง คนไทยทุกคนเราเรียกว่ากลุ่มประชากร คนไทยบางคนเราเรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง เพราะฉะนั้นสถิติเชิงอนุมานก็คือให้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยทำ พอกลุ่มตัวอย่างทำตัดสิน พอทำเสร็จก็เอามาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ข้อมูล ก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูล พอวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จปุ๊บ เอาไปสรุปได้เลยว่า คนไทยทุกคน คือเอาไปสรุปเหมารวมทั้งหมดเลย ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนตอบมีแค่นี้เอง คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันก็ได้ ไม่ใช่นะคะ สถิติเชิงอนุมานก็คือเลือก คนบางคนจากทั้งหมดนะคะ มาทำ แต่พอเวลาไปสรุปรวมว่าทุกคนคิดเหมือนคนบางคนกลุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ในการทำสถิติเชิงอนุมานจะต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างให้ครบถ้วนทุกกลุ่มตัวอย่าง แล้วมีอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะ ข้อมูลถึงจะเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ สถิติเป็นศาสตร์ของการเก็บรวบรวมข้อมูล จากนั้นก็เอาไปวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอข้อมูล ที่เป็นข้อสรุปนะคะ บางอย่างเก็บไว้ใช้ต่อได้ บางอย่าง จบแล้วจบเลยใช้ต่อไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูลกันสักหน่อย ข้อมูลก็คือข้อความจริง อาจจะเป็นตัวเลขหรืออาจจะเป็นข้อความก็ได้นะคะ ประเภทของข้อมูล นี้มันจำแนกได้หลายๆอย่าง อย่างแรกเลย ถ้าเขาจำแนกตามวิธีการเก็บ จะจำแนกได้ออกเป็น2ประเภท ก็คือข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูล ทุติยภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิ ปฐมก็บอกแล้วว่าเป็นขั้นแรกเนาะ ข้อมูลปฐมภูมิผู้ใช้จะต้องเก็บเองนะคะ แต่ข้อมูลทุติยภูมิคือมันมีข้อมูลที่เขาเก็บไว้อยู่แล้ว แล้วเราไปเอาของเขามาใช้ต่อ จึงเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิ แต่ถ้าจำแนกตามลักษณะ ของข้อมูลก็จะจำแนกได้2ลักษณะ คือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพและข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ จะวัดออกมาเป็นตัวเลขเลย เป็นจำนวน ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยจะต้องเปรียบเทียบได้ อะไรใหญ่กว่า อะไรเล็กกว่า อะไรมากกว่า อะไรน้อยกว่า รวยกว่า สวยกว่า อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นตัวเลขไปเลยนะคะ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ จะวัดออกมาเป็นจำนวนหรือเป็นตัวเลขโดยตรงไม่ได้ แต่จะอธิบายเป็นลักษณะหรือคุณสมบัติ บางอย่างออกมาเป็นตัวเลข แต่เปรียบเทียบไม่ได้ อย่างเช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลขทะเบียนบ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถอะไรพวกนี้นะคะ ถือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะจ๊ะ